นี่โดนพระหลอกตานะครับผมในรูปในรูปเนี่ยสวยมากนะครับ เนี่ยองค์จริงครับพระน่าจะล้างผิวมานะครับผมดูจากสภาพแล้วออคิดเนี่ยจะปลุกเสกพร้อมกับเหรียญอาจารย์นำปีหนึ่งเก้าแล้วก็เหรียญอาจารย์ปานปีหนึ่งเก้านะครับสวัสดีทุกท่านครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแกะกล่องกันนะครับผมว่าพระที่ส่งมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับช่วงนี้คนส่งมาค่อนข้างเยอะนะครับผม วันนี้มีส่งมาหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก อ่าวันนี้แปดกล่องครับผมส่งมาแปดกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมเออท่านที่ส่งพระมาเนี่ยคือส่วนใหญ่ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเออแบบว่า มิจฉาชีพจะเยอะนะครับผมคือผมก็จะไม่ค่อยโอนตังไปก่อนนะครับนี่ผมจะให้ส่งมาแบบนี้ก่อนนะครับผมอ่าจะให้ส่งมาก่อนเดี๋ยววันนี้มาแกะกันดูว่าผมว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ อ่ะกล่องแรกเริ่มมาเลยนะครับผม เออท่านที่อยากส่งพระมานะครับผมลองติดต่อผมมาทางไลน์นะครับเออเดี๋ยวผมจะขอแบบว่าประเมินดูก่อนนะครับผมว่าพระมีโอกาสแท้ไหมถ้าเกิดมันพระมีโอกาสแท้เนี่ยผมจะให้ส่งมาดูนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าพระเนี่ยเออยังดูโซนไม่แท้หรือยังไม่ใช่นะครับผมก็จะไม่ให้ส่งมานะครับผมเพราะจะเปลืองค่าส่งกันเปล่าๆนะครับ อ่าอ่ะซองเหรียญนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอาจารย์อะไรบ้างนะครับ อ่านี่เป็นพระย่อยๆนะครับผมนี่เป็นเหรียญอาจารย์เอียดนะครับอ่ะไม่รู้กล้องใหญ่หรือเปล่านะครับผมเหรียญอาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับผมเป็น เดี๋ยวขอดูบล็อกก่อนนะครับ อ่าเป็นบล็อกออขีดนิยมนะครับผมบล็อกนี้เล่นกันอยู่ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันนะครับอ่าเหรียญแรกนะครับผม เหรียญที่สองเป็นเหรียญอาจารย์เมฆวัดเอ่อถ้าเกิดคนพัทลุงจะเรียกว่าวัดเจนตกนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตามชื่อวัดเนี่ยวัดประจิมทิศนะครับผมนี่รุ่นแรกนะครับ อ่านี่ก็เล่นอยู่ประมาณหลักพันนะครับผมพันต้นๆนะครับพันสองพันนะครับรุ่นแรก อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อครับผมซองต่อไปนะครับ อืมอ่ะหลุดแล้วครับผม อ่าดูนะครับผมกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่อ่านี่ครับผมนี่เป็นว่านมหาลอยนะครับปีศูนย์ห้านะครับผม ว่านมหาลอยวัดแหลมจากนะครับนี่เล่นกันประมาณหลักร้อยถึงหลักพันนะครับผมสวยๆนะ อ่าถ้าเกิดสวยๆก็ประมาณหลักพันนะครับผมถ้าเกิดสภาพปกติก็ประมาณหลักร้อยนะครับแต่เหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยเหรียญท่านมหาลอยเนี่ยครับผม รุ่นแรกเนี่ยเล่นค่อนข้างแพงนะครับเล่นหลักหมื่นนะครับผมหมื่นต้นๆนะครับ อ่า นี่เป็นอ่านี่เหรียญพ่อท่านคลิ้งครับผมปี ปีสองหนึ่งนะครับผมนี่ออกพร้อมปปรนะครับนี่เป็นพระย่อยนะครับผมพระย่อยพระย่อยๆก็เช่านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแจกนะครับผมแถมหนังสือเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าหนังสือนโมนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญนี้แถมไปในหนังสือนะครับ อ่านี่เป็นเหรียญอาจารย์ดิดดิดนะครับผมหลังอาจารย์แดงปีหนึ่งหกนะครับ นี่เหรียญนี้ไม่ทันอาจารย์ดิดนะครับผมแต่ออกพร้อมรูปหล่อรุ่นแรกอาจารย์ดิดนะครับอ่า ปีหนึ่งหกนะครับผม เล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ สวยๆก็ประมาณพันนิดๆนะครับผม ถ้าเกิดความสวยด้อยลงมาก็ลดหย่อนกันไปนะครับ เดี๋ยวมันมีกล่องนะครับผม นี่ครับผมคือการแพ็คที่ถูกต้องนะครับแพ็คพระเครื่องเนี่ยไม่ควรแบบว่าเอ่อแพ็คมาแบบว่าเอาพระใส่ถุงซีลแล้วก็ติดสกอตเทปแบบนี้ไม่ควรนะครับผมนี่ควรจะใส่ bubble แบบนี้ดีนะครับ ก็ไหลทองอ่านี่เป็นเหรียญอาจารย์ชุมวัดชุมประดิษฐ์ครับผมนี่สัปดาห์นี้จะได้เป็นพระย่อยๆเยอะนะครับ อ่า นี่ถ้าเกิดใครไม่มี bubble แพ็คแบบนี้มันก็ได้นะครับ bubble นี่ เป็นกระดาษแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่านี่คือแพ็คอย่างดีเลยนะครับผมนี่มีห่อทิชชู่ซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับผมหลายองค์นะครับ กล่องนี้ อ่านี่องค์แรกนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้อยวัดภูเขาทองนะครับรุ่นแรกนะครับผมปี เอ่อสี่สามนะครับรุ่นแรกสี่สามนี่ท่านเป็นเหรียญเป็นหลานแท้ๆนะครับเป็นหลานแท้ๆของอาจารย์เอียดวัดดอนศาลานะครับผมเป็นหลานแท้ๆเลยนะครับ เล่นไงประมาณ ถ้าเกิดสวยๆก็ประมาณหกถึงเจ็ดร้อยนะครับผมถ้าเกิดไม่สวยก็ลดหย่อนกันไปนี่ก็เหมือนกันนะครับนี่มีสองเหรียญนะผมได้เช่ามา อ่านี่ครับผมนี่เหรียญอาจารย์พองนะครับเหรียญอาจารย์พองที่ผมเคยสอนแยกบล็อกไปในคลิปเก่าๆนะครับผมนี่เป็นนี่เป็นรุ่นแรกบล็อกนิยมนะครับ อ่าสวยๆตอนนี้ประมาณ หนึ่งพัน บวกลบนะครับผม หนึ่งพัน บวกลบนะครับสวยๆ อ่านี่ก็เป็นเหรียญอาจารย์คิดนะครับผมวัดหนองโตปานนี่เป็นเหรียญย่อยแต่ว่าพระดีนะครับผมซึ่งอาจารย์คิดเนี่ยเป็น เอ่ออาจารย์ของอาจารย์พงษ์นะครับผมนี่พระออกปีสองหนึ่งนะครับออกปีสองหนึ่งแต่ราคาอยู่แค่หลักร้อยนะครับผมพุทธคุณดีมากนะครับนี่เคยมีหลายท่านรอดชีวิตเพราะอาจารย์คิดมาแล้วนะครับผม อ่านี่ครับผมเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดป่าระกำเหนือนะครับผมนครศรีธรรมราชนะครับนี่เหรียญของท่านเนี่ยเล่นอยู่ประมาณหลักหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน บวกลบนะครับผมแต่อยู่ที่จังหวะนะครับนี่ถ้าเกิดช่วงแรงก็อาจจะพันกว่านะครับผมถ้าเกิดช่วงปกติก็อยู่ประมาณหลักร้อยปลายๆนะครับแต่ปิดตาของท่านเนี่ยรุ่นแรกนะครับผมเล่นกันเล่นกันหลายบาทนะครับถือว่าเป็นพระปิดตาหลักของนครเหมือนกันนะครับปิดตาน้ำนมควายของท่านนะครับผมหายากนะครับรุ่นแรก อ่านี่เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับผมปปรนะครับนี่ นี่เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงพ่อท่านคลิ้งเหรียญนโมไปนะครับรุ่นนโมปีสองหนึ่งนี่ออกพร้อมเลยนะครับผมเอาพปรนี่พปรนะครับ อ่านี่นโมนะครับผมดูแพทเทิร์นเหรียญนะครับผมจะเหมือนกันเลยนะครับยังไม่ทราบนะครับผมว่าบล็อกอะไรเดี๋ยวดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นบล็อกสามโค้ดปกตินะครับผมหรือบล็อกธรรมดานะครับเรียกบล็อกสามโค้ดนะครับผม อ่าบล็อกธรรมดานี่มาดูอีกกล่องนะครับผม สัปดาห์นี้เป็นพระย่อยๆซะมากนะครับผมได้เช่าเป็นพระย่อยๆเยอะนะครับ เพราะหลักๆช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้เช่าเลยนะครับผมคือไม่มีของให้เช่าอะครับ อ่าย่อยๆก็เช่านะครับผมไม่ใช่เล่นแค่พระหลักๆ อ่านี่เป็นเหรียญรุ่นแรกอาจารย์อุทัยนะครับผมเหรียญแรกอาจารย์อุทัยนี่มีหลายท่านขอไว้ว่าอยากให้ทำนะครับผมว่าแยกบล็อกนิยมกับธรรมดายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปหลังๆนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้นะครับผมเดี๋ยวจะหาเหรียญสวยๆมาให้ชมมันนะครับอาจารย์อุทัยเนี่ยช่วงแรงๆเนี่ยเหรียญเปล่าๆนะครับผม ถ้าเกิดบล็อกนิยมนะครับผีแบบนี้เออไม่ใช่ผีแบบนี้เนื้อฝาบาทนะครับผมประมาณ สองพัน บวกลบนะครับช่วงแรงๆนะครับผมนี่ช่วงนี้น่าจะประมาณ ประมาณพันต้นๆนะครับผมนี่พันหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยนะครับผมแต่เกิดสวยๆเนี่ยก็ได้ผมพันหกพันเจ็ดนะครับแต่เกิดสภาพทั่วไปก็ลดหย่อนกันไปนะครับผม นี่กล่องนี้เป็นกล่องใหญ่นะครับผมน่าจะพระหลายองค์ โอ้โห แพ็คอะไรเนี่ย โอ้โหเหนียวมากนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าเป็นพระอะไรนะครับ นี่ อ่านี่เป็น พระพุทธนิรโรนะครับผมนี่พระพุทธนิรโรพิมพ์เออเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าเล็กนะครับแบบนี้หน้าเล็กนะครับผม อ่านี่โดนพระหลอกตานะครับผมในรูปในรูปเนี่ยสวยมากนะครับ เนี่ยองค์จริงครับพระน่าจะล้างผิวมานะครับผมดูจากสภาพแล้วแล้วก็ด้านหน้าสึกไปนะครับ อ่าแต่โค้ดอะไรชัดดีนะครับผมโค้ดอะไรชัดดีนะครับพระเทนะครับผม อ่าแต่พระสภาพใช้มานะครับนี่ถ้าเกิดหน้าเล็กสวยๆอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับผมสวยๆนะครับหน้าเล็ก อ่ะนี่เดี๋ยวอาจารย์นุ่นวัดทุ่งยาวครับผมในรุ่นแรกสภาพค่อนข้างสภาพใช้งานมานะครับผมนี่สวยๆประมาณ สองพัน นะครับเหรียญนี้ สวยๆประมาณ สองพัน นะครับ อ่านี่เป็นเหรียญอาจารย์เอียดวัดดอนสาราเหมือนกันนะครับนี่ออขีดเหมือนกันนี่บล็อกนิยมนะครับผมออขีดบล็อกนิยม ออขีดเนี่ยจะปลุกเสกพร้อมกับเหรียญอาจารย์นำปีหนึ่งเก้าแล้วก็เหรียญอาจารย์ปานปีหนึ่งเก้านะครับ นี่ปลุกเสกพร้อมกันเลยนะครับผมแต่เป็นเหรียญรุ่นสองของอาจารย์เอียดนะครับนี่ พระดีนะผมถึงยังไม่ทันท่านนะครับแต่ว่าได้เกจิดีๆปลุกเสกเยอะนะผมพิธีใหญ่นะครับตอนนั้น พิธีดีมากนะครับ อ่ามาดูกองสุดท้ายนะครับผมว่าจะมีพระอะไรนะครับ อ่านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลับนะครับวัดล้อนะครับผมพัทลุงนะครับวัดล้อ นี่เป็นอัปปาก้านะครับเป็นอัปปาก้ารุ่นแรกนะครับผมค่อนข้างหายากนะครับสร้างปีสองเจ็ดนะครับผมแต่พระไม่แพงนะครับคือจะเป็นพระที่มีประสบการณ์ในพื้นที่นะครับผมคนในพื้นที่หวงแหนมากนะครับ นี่เล่นเงินก็ประมาณพันกว่านะครับผมพันนิดๆนะครับอ่าสวยๆแต่ถ้าเกิดไม่สวยก็ลดหย่อนกันไปนะครับผมนี่วันนี้ได้เช่าก็จะเป็นพระหลักร้อยบ้างหลักพันบ้างนะครับผมนี่ย่อยๆกันไปนะครับอ่า ถ้าเกิดท่านใดนะครับผมมีพระเครื่องพระบูชานะครับผมอยากแบ่งปันนะครับเป็นพระสายใต้ยอดนิยมนะครับผมหรือหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจนะครับสามารถส่งมาตามช่องทางการติดต่อด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับอ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมโยเมืองลุงด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ